จากเชียงใหม่เลยนะครับ และคลิปที่ 3 ครับ
สวัสดีทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่กิโลที่ 7ที่แยกสนามบินแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูทศพลนะคะ นู่นค่ะทศพลวิ่งไปแล้วนะคะ อันนี้เราผ่านทางหลวงชนบท 1023 นะคะ นักวิ่งกำลังมุ่งหน้าสู่อำเภอเชียงแสนค่ะ 10 โลแรกผ่านไปแล้วนะคะ เรายังมีเสียงเชียร์จากจิตใจของเราที่กึกก้องอยู่นะคะ ท้องฟ้าเริ่มเป็นสีส้มแล้วค่ะ ค่ะขณะที่เราเดินอยู่นะคะ ก็จะมีเสียง น่าจะเป็นงานเลี้ยงแน่ๆเลยทุกคนตื่นเต้นมาก บ้านดาวดึงนะคะทุกคน ฮัลโหล ตื้อดื้อดื้อดื้อ ดีเพื่อนๆตอนนี้ 20 โลแล้วค่ะ ทุกคนเห็นพระจันทร์ไหม นู่นพระจันทร์ นี่ พระเอก ยังมีความตลกได้ 20 โลนะคะ ตอนนี้อากาศเท่าไหร่ไม่รู้แต่รู้สึกว่าเย็นขามากเลย แล้วก็ พยายามไม่ให้มีตะคริวนะคะ ตอนที่ 7 กิโลเล่าให้ฟังหน่อย 7 กิโลนี่คือ เกลือแร่แตกในปากนะคะ เค็มมาก กลัวจำไม่ได้อัดคลิปไว้ก่อน แล้วก็ เม็ดที่ 2 นะคะ ก็กินได้ไม่แตกในปากแล้วนะคะ มันเค็มจริงๆ ใส่ไฟส่องกบได้ ทุกคนสวัสดีทุกคนตอนนี้ สองทุ่มสิบห้า นะคะ เราผ่านมาแล้ว 4 ชั่วโมง 15 นาทีกับ 25 กิโลค่ะ เมื่อกี้แวะฉี่ข้างทาง ไป 1 กลุ่มนะคะ หาพ่อไม่เจอ พ่อปะวะ ไม่ใช่พ่อนะคะ ตอนนี้หลอนไปหมดเลย เราแยกกับพ่อนะคะ เราหาพ่อไม่เจอค่ะ ฮัลโหลพวกเธอเห็นแล้วไหม นี่คือหน้าเรา ตาเรานะ โอเค ตอนนี้อยู่ที่กิโลที่ 31.50 แล้วนะจ๊ะ เรา โอ้ย เด็กแว้น เราใช้เวลามา 5 ชั่วโมง 15 นาทีนะคะ เดินเดินกินกิน เหนื่อยไหม เหนื่อยมากนะคะ วันนี้ก็ไม่มีใครเลยนอกจากเพียวกับพี่โจ๊กนะคะ และ อาจารย์ โรแมนติกมาก กับไฟส่องกบ สวัสดี ตี 1:50 ตี 1:50 นะคะ ตอนนี้ คุณทศพลจะต้องเติมน้ำนะคะ
กิน กินเยอะเลย
เติมน้ำเข้าไปนะคะ เป่าลมนะคะ ตอนนี้เราก็ยังหาพ่อไม่เจอพ่อน่าจะ ไปไกลแล้ว โอ้นี่ แล้วก็ที่หนึ่งน่าจะเข้าไม่เกินตี 3นะคะ ปล่อยที่หนึ่งเข้าไป
นะ
โอ้ย
แล้ว
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กิโลที่ 55 นะคะ กับพี่ๆพันธมิตรนะคะ
55เนี่ยมัน56
แล้วก็นั่นแหละ 55 เกือบ 56
EP มัน56
แล้วก็ใส่ เอาเท้านะคะหย่อนในถังน้ำแข็งเมื่อกี้นี้ คือมันปวดมากเลยพวกเธอ อยากให้พวกเธอมาวิ่งเหมือนปีหน้าพวกเธอมานะ มันจะได้มาทรมานเหมือนกัน แค่นี้บ๊ายบาย สวัสดีจ้า ตอนนี้กิโลที่ 70 แล้วนะคะ เธอดูหมอกค่ะ ขาก็ไปแล้วค่ะ ตอนนี้เท้านี่บวมแล้วค่ะ เรานั่งพักนะคะทศพลกินไก่ สวัสดีค่ะ นี่ฉันนะคะดูสิวค่ะ เราก็ไปบีบ โอ๊ยตายแล้ว รู้สึกผอม ดูตาดิจ้ะ ไม่ได้นอนค่ะ